สวัสดีครับ พบกับเรา เล่าเรื่องหลอนสองยาม เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณหนึ่ง เรื่องราวทั้งหมด เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา คุณหนึ่งเล่าว่า ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด ที่ต้องเข้ามาเรียนในกรุงเทพ ดังนั้น ผมก็เลยต้องเช่าหอพักอยู่ ในช่วงปีหนึ่ง ผมอยู่หอคนเดียว จนกระทั่งผมขึ้นปีสอง ก็มีเพื่อนคนหนึ่งย้ายเข้ามาเรียนที่สาขาเดียวกันกับผม เพื่อนของผมคนนี้ชื่อบอย เราสองคนสนิทกันมากเลยทีเดียว วันหนึ่ง ผมก็คิดได้ว่าการอยู่หอคนเดียวมันเป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก ผมจึงตัดสินใจ ชวนบอยเข้ามาอยู่ด้วยกัน แชร์ค่าห้อง หลังจากที่อยู่ด้วยกันไปสักพักบอยก็มีแฟน ด้วยความที่ผมไม่อยากไปกวนบอย ผมก็เลยตัดสินใจ ย้ายออกมา เพราะคนมีแฟนผมก็คิดว่า เขาก็คงอยากจะอยู่กับแฟนเขา ผมย้ายออกมาอยู่ที่อีกหอหนึ่ง ที่อยู่ในซอยถัดมา ตลอดเวลา สามถึงสี่ เดือนที่ผมย้ายออกมา คู่ของบอยกับแฟนก็ดูเป็นปกติดี จนกระทั่งเข้าเดือนที่ห้า ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกัน ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งสาเหตุก็เรื่องเดิมๆ คือฝ่ายหญิงคิดว่า บอยแอบไปมีผู้หญิงคนอื่น การทะเลาะกันของทั้งสองคู่ บ่อยมาก จนเป็นสาเหตุให้ฝ่ายหญิงตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตาย หลังจากคืนที่แฟนของบอยกระโดดตึกตาย เช้าวันรุ่งขึ้น ผมและเพื่อนก็พบกับบอย ที่คณะ ในตอนนั้นเอง ผมยังไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เพียงแต่ผิดสังเกตว่าทำไมแฟนบอยถึงไม่มาด้วย เมื่อผมถาม บอยก็อึกอักไม่ยอมตอบ จนเพื่อนๆเริ่มเค้นหาความจริง บอยจึงตัดสินใจเล่าให้พวกเราฟัง บอยเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังว่า ในคืนนั้นเขาทะเลาะกัน นอนหันหลังให้กัน ประมาณเที่ยงคืนกว่า จู่ๆแฟนของบอยก็ลุกขึ้น แล้วเดินไปเปิดประตู กระจกเพื่อออกไปนอกระเบียง ด้วยความที่ห้องน้ำอยู่ตรงนั้น บอยจึงคิดว่าแฟนคงลุกไปเข้าห้องน้ำ จึงไม่ได้เอะใจอะไร แต่เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แฟนของบอยเปิดประตูกระจก แล้วกระโดดตึกทันที พอพวกผมได้ฟัง ผมก็นึกว่า บอยทะเลาะกับแฟน ก็เลยแต่งเรื่องมาอำพวกเราเล่น เพราะพวกเราไม่มีทางเชื่อสิ่งที่บอยเล่ามา บอยจึงบอกว่า ถ้าไม่เชื่อก็ให้พวกเราไปดูได้เลย เรื่องเมื่อคืนดังมากจริงๆ เพราะเมื่อพวกเราเดินเข้าไปในซอย ก็มีเสียงคนคุยกัน เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ตั้งแต่ร้านข้าวร้านแรกไปจนตลอดทาง ซึ่งตอนนั้นผมเชื่อแล้วครับว่าบอยเล่าเรื่องจริง หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป บอยยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่ห้องเดิม ด้วยความที่ติดสัญญาค่าเช่า และตัวบอยเองก็ไม่ได้เป็นคนที่มีตังอะไรมากมาย ในคืนแรก ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่พอเข้าคืนที่สอง บอยเห็นแฟนนอนตะแคงเอามือเท้าหัวอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้า แล้วยิ้มให้ ส่วนตัวแล้ว บอยเป็นคนไม่กลัวผี และผีที่เห็นก็คือแฟนของบอยเอง แม้จะตายไปแล้ว แต่บอยก็ไม่ได้หวาดกลัวอะไร คืนที่สาม บอยเห็นเธอขึ้นมายืนบนเตียง แล้วโก้งโค้ง มองบอยนอนหลับ แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกชวนขนหัวลุก ว่าบอยไปอยู่ด้วยกันไหม บอยก็ตอบปฏิเสธ และอีกหลายๆคืนต่อจากนั้น บอยก็ยังเล่าอีกว่า บอยมักจะโดนรบกวนเสมอ เช่นดึงขาเวลานอน ดึงผมตอนอาบน้ำ ซึ่ง บอยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว บอยจึงเอาเรื่องนี้มาปรึกษาพวกผม ผมจึงพาบอยไปวัดแห่งหนึ่ง เพื่อพบหลวงพ่อ แต่ตอนนั้นหลวงพ่อท่านไม่อยู่ พวกเราก็ได้พบกับสัปเหร่อ แกเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเราเลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แกฟัง แกแนะนำว่าให้บอยแก้เคล็ด โดยการลงไปนอนใต้เตียงเป็นเวลาเจ็ดวัน คือหลังจากเลิกเรียนเสร็จกลับมาให้บอยลงไปนอนทันที ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ก็ห้ามออกมาจากใต้เตียงเด็ดขาด ตลอดระยะเวลาสามวันแรก ผมก็มาดูบอยอยู่เรื่อยๆ ด้วยความเป็นห่วง ก็เห็นมันไปนอนใต้เตียงจริงๆ ตามที่สัปเหร่อแนะนำ จนเข้าวันที่สี่ ซึ่งเป็นวันสอบปลายภาค ผมแปลกใจมากที่บอยไม่มาสอบ ซึ่งปกตินักศึกษาไม่ขาดสอบอยู่แล้ว วันนั้นประมาณหกโมงเย็น ผมกับเพื่อนตัดสินใจไปหาบอยที่ห้อง แต่พวกผมเข้าไปในห้องไม่ได้ เพราะลูกบิดประตูมันล็อกอยู่ ผมรู้ดีว่าตอนนี้บอยอยู่ในช่วงทำพิธีแก้เคล็ด ดังนั้นก่อนหน้านี้ผมจึงบอกบอยว่า อย่าล็อกประตูห้องเป็นอันขาด แต่ในเมื่อวันนี้ลูกบิดมันล็อก ผมจึงเรียกแม่บ้านให้ช่วยไขกุญแจ เปิดประตูห้องของบอยให้หน่อย เมื่อเปิดประตูเข้าไป ห้องก็มืด เนื่องจากตอนนั้นเป็นเวลาโพล้เพล้แล้ว แล้วห้องก็ปิดม่านเอาไว้หมด มีกลิ่นเหม็นแปลกๆ ตลบอบอวนอยู่ในห้อง แม่บ้านซึ่งเดินเข้าไปในห้องเป็นคนแรก แล้วแกก็สะดุดเข้ากับบางสิ่งบางอย่าง จนเกือบจะล้ม ผมเข้าไปประคองแกไว้ และสิ่งที่แม่บ้านเดินสะดุดนั่นก็คือ แขน มันคือแขนของบอยที่นอนอยู่ใต้เตียง พวกผมรีบเปิดไฟห้อง แล้วช่วยกันยกเตียงขึ้น ภาพที่เห็นก็คือ บอยนอนลิ้นจุกปาก แขนกางออกมา มีรอยเป็นจ้ำแดงๆ รอบคอ คล้ายโดนบีบ วินาทีนั้น ผมคิดถึงสัปเหร่อคนนั้น ที่บอกให้เพื่อนผมนอนใต้เตียงเจ็ดวัน แล้วจะรอด แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ผมตัดสินใจนั่งแท็กซี่ไปพบกับแกในคืนนั้น ผมอยากถามให้รู้เรื่องไปเลย ว่าทำไมผลถึงออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากที่ได้คุยกัน สัปเหร่อแกก็ถามกลับมาว่า ตอนที่ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นกระโดดตึก เธอลงมาในสภาพไหน ด้วยความที่ผมไม่รู้ ผมเลยโทรกลับไปหาแม่ เพราะเขาเห็นเหตุการณ์ และแม่บ้านก็บอกว่า เธอเอาหัวพุ่งลง เมื่อรู้ดังนั้น สัปเหร่อแกเลยบอกว่า วิญญาณผู้หญิงเขามาตาม แต่เขาไม่ได้เอาขาเดิน เขาเอาหัวเดิน เดินวนรอบห้อง โดยการเอาหัวไถๆไปกับพื้น เลยทำให้เห็นบอยที่นอนแอบอยู่ใต้เตียง สุดท้ายบอยเลยไม่รอด และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณที่มาพันทิป ดอท คอม เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว ผมเป็นคนไข้เลือดออก และได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรก ผมแทบไม่ค่อยได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่และคนอื่นๆรอบตัวมากนัก เพราะอาการมึนที่เกิดจากฤทธิ์ของยา แต่สิ่งที่รับรู้ได้ในตอนแรกคือ ผมได้นอนในห้องรวม ห้องรวมนั้นจะมีเตียงอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เตียง เตียงข้างขวาผม คนไข้เป็นผู้ชาย อาการค่อนข้างหนัก เพราะมีสายระโยงระยางเต็มไปหมด ข้างๆอีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวกัน อาการน่าจะไม่ไหว ในตอนแรกผมไม่ค่อยได้คุยกับใครสักเท่าไหร่ เพราะมึนยา คนที่ได้คุยด้วยก็คือพยาบาลที่เอายามาให้ตอนกลางคืน ผมเริ่มรู้เรื่องก็ประมาณวันที่สาม และเริ่มปรับตัวกับสภาพของโรงพยาบาลได้ ผมเริ่มได้คุยกับคนข้างๆ ที่อาการไม่หนักมาก เขาเป็นชายวัยรุ่น แต่แปลกตรงที่เขาพูดถึงแต่เรื่องความตายตลอดเวลา พูดเหมือนคนที่ปลงแล้ว ผมก็พยายามเปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่องอื่นในทางขำๆ และเขาบอกว่าเขาใกล้จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ก็แปลกที่เขาไม่เคยมีญาติเข้ามาเยี่ยมเลย ในขณะที่คุยกัน ผมก็หันไปมองเตียงข้างๆ เตียงนั้นมีผ้าม่านกั้นไว้ตลอดเวลา ซึ่งผมก็มองไม่เห็นด้านใน จนมาประมาณคืนที่สี่ ชายคนที่อาการหนักเตียงข้างๆ เขาก็ถูกเข็นออกไปจากห้องตอนกลางคืน หลังจากที่เตียงข้างๆ ถูกเข็นออกไปได้ไม่นาน พยาบาลก็เข้ามาเอายาให้ผม ผมก็เลยถามพยาบาลว่า เตียงข้างๆเขาเป็นอะไร พยาบาลบอกกลับมาว่า ชายคนนั้นรถคว่ำ และอาการค่อนข้างจะหนัก ผมก็ถามต่อไปว่า แล้วพาเขาไปไหน พยาบาลก็บอกว่า อาการเขาทรุดหนักต้องเข้าห้องฉุกเฉินด่วน ในใจผมรู้สึกกลัว ถ้าตอนอยู่ตรงนี้ หากชายคนนั้นสิ้นลม เพราะนอนอยู่ข้างๆกันมาถึงสี่คืน พอพยาบาลเดินผ่านไป ผมก็เลยหันกลับไปคุยกับเตียงข้างๆ เขาก็ได้บอกว่า คนเราตาย เดี๋ยวก็ได้ไปที่ชอบที่ชอบแล้ว เป็นประโยคที่ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมาเลย กลับทำให้รู้สึกแย่ลงไปอีก แล้วคืนนั้นผมก็พยายามข่มตาจนหลับไป พอถึงตอนเช้า ผมหันไปมองเตียงข้างๆ เตียงนั้นรูดม่านปิดไว้เหมือนเดิม แล้วชายวัยรุ่นคนนั้นก็ทักทายผมในตอนเช้า ด้วยประโยคที่ว่า น้องกลัวผีไหม ผมถามไปว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าไม่มีอะไรหรอก แค่ถามเฉยๆ ว่ากลัวผีไหม ผมก็ตอบเขาไปว่า ผีนะผมไม่กลัวหรอก แต่อย่าออกมาให้ผมเห็นเลย ผมไม่อยากเห็น แล้วผมก็ลุกออกจากเตียงมาเดินเล่นข้างนอก ไม่อยากอยู่ในห้องรวมแล้ว แต่ด้วยอาการไข้เลือดออก ผมจึงจำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาลให้ครบเจ็ดวันเพื่อรอดูอาการ คืนวันที่หก ทุกอย่างเป็นปกติเหมือนเดิม เตียงข้างๆที่มีคนไข้อาการหนัก รูดม่านปิดไว้เหมือนเดิม ตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่ากี่โมงแล้ว แต่ด้วยความกลัวผมเลยนอนไม่หลับ ด้วยความระแวงอย่างบอกไม่ถูก ผมนอนหงายและหันไปทางด้านขวา มองเตียงที่รูดม่านปิดไว้ แล้วผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อม่านนั้นมันค่อยๆลูดออกจากทางหัวเตียง แล้วก็หยุด ช่องเพียงเล็กน้อยที่เปิดออก มันทำให้ผมเห็นหัวของเจ้าของเตียงที่นอนอยู่ และสิ่งที่ทำให้ผมตกใจมากที่สุดคือ เหมือนมีคนมาสะกิดที่ไหล่ซ้ายผม ผมร้องโวยวายด้วยความตกใจ เป็นชายวัยรุ่นคนที่อยู่เตียงด้านซ้าย เขายื่นหน้ามากระซิบบอกผม ด้วยเสียงที่แหบแห้งว่า เห็นไหม ผมรู้สึกว่า อยู่ไม่ได้แล้ว บุรุษพยาบาลก็พากันวิ่งเข้ามาถาม ว่าเป็นอะไร ผมก็บอกว่าผมตกใจเพราะพี่คนข้างๆมาสะกิด เมื่อเห็นว่าสถานการณ์ปกติดีแล้ว บุรุษพยาบาลก็เดินกลับออกไป สักพักก็มีพยาบาลเดินเข้ามา แล้วก็ลูดม่านเตียงข้างๆปิดไว้เหมือนเดิม เขาเดินมาหาผมแล้วบอกว่าไม่เป็นอะไรนะ พี่ปิดม่านให้แล้ว แล้วเขาก็เอายาให้ผมกิน ผมก็แปลกใจว่าทำไมพยาบาลมีคนเดียว แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร คิดว่าน่าจะเป็นเวรหรือเป็นกะของเขา ซึ่งทุกคืนพอถึงเวลานี้ พยาบาลคนนี้ ก็จะเอายามาให้ผมกินตลอด ผมกินยาไป และพยายามข่มตานอน และไม่พยายามหันหน้าไปทางซ้ายหรือทางขวา ผมนอนตรงๆเอาผ้าคลุมโปงให้ถึงเช้า พอถึงเช้าวันที่เจ็ด ซึ่งจะได้ออกจากโรงพยาบาลตอนเย็น หมอเข้ามาบอกว่า พอน้ำเกลือหมดก็สามารถออกจากโรงพยาบาล ด้วยความที่สะกิดใจอยากรู้ว่าเตียงข้างๆด้านขวายังมีชีวิตอยู่ไหม ผมเลยถือวิสาสะ ลุกไปเขี่ยม่านข้างๆดูด้วยความอยากรู้ และสิ่งที่ผมเห็นคือสภาพผู้ชายคนเดิมนอนอยู่ โดยมีสายเครื่องช่วยหายใจระโยงระยางเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจนั่นก็คือ ชายวัยรุ่นคนที่อยู่เตียงทางซ้ายเขาไม่อยู่แล้ว ผมเลยถามพี่อีกคนที่อยู่เตียงถัดไปว่าเขาไปไหนแล้ว พี่เขาตอบมาว่า อ๋อเขาไม่อยู่ตั้งนานแล้ว ผมฉุกคิดคำว่าไม่อยู่ตั้งนานแล้ว มันหมายความว่ายังไง มันนานขนาดไหนห้าวันที่ผ่านมา หรือหกวันที่ผ่านมา ผมคุยกับใครตกลงยังไง จนกระทั่งมีพยาบาลสองคน เดินเข้ามาทักทายแล้วบอกผมว่า วันนี้ได้ออกแล้วนะ ผมก็ถามกลับไปว่าผมออกเลยได้ไหมครับ เพราะไม่อยากอยู่แล้ว และไม่อยากรู้ด้วยว่าชายที่เคยนอนอยู่เตียงซ้ายนั้นเขาได้ออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็อดความอยากรู้ไว้ไม่ไหว ผมเลยถามพยาบาลที่กำลังจดอะไรบางอย่างที่เตียงด้านซ้ายของผม พี่ ผมถามหน่อยครับ เตียงข้างๆผมมีคนนอนอยู่หรือเปล่า เขาก็หันมาทำหน้างง แล้วก็บอกว่าเขาก็นอนอยู่ข้างๆผมมาตั้งหลายวัน ตอนนั้นผมรู้สึกโล่งใจมากและได้รู้ว่าเขาเพิ่งได้ออกจากโรงพยาบาลไปเมื่อเช้า สรุปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิด หลังจากที่พยาบาลถอดสายน้ำเกลือออกให้ และผมกำลังเก็บของเพื่อที่จะกลับบ้าน ผมก็ได้ยินพยาบาลสองคนนั้น ยืนคุยกันว่าวันนี้เขาจะไปงานศพ ผมพยายามเงี่ยหูฟังเกี่ยวกับเรื่องงานศพ และเขาก็พูดถึงชื่อชื่อหนึ่งที่ทำให้ผมแทบช็อก ชื่อนั้นก็คือสรัญญา ซึ่งเป็นชื่อที่ติดอยู่บนอกของพยาบาลที่เอายามาให้ผมกินทุกคืน ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง จนเมื่อกลับมาถึงบ้าน ผมลองมานั่งคิดทบทวน เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ถ้าย้อนกลับไปในห้องเตียงรวมในคืนนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว ผมควรจะกลัวใครดี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณที่มา ช็อคไทม์สตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย ขอขอบคุณครับ